ทุกคน พ้ออีกแล้วครับ ไม้ฝาแฝด แฝดสามครับ อันนี้ลักษณะใบคือใบใหญ่ครับ ใบใหญ่กลม ผู้ใดฮู้ว่า ต้นนี้แม่นไม้อิหยังครับ แฝดสามของเขาก็มีต้นสะเหลาครับ สะเหลาแล้วก็เปลือก อ่า ไม้ตะแบกครับ สะเหลาแล้วก็ตะแบก แล้วก็น้องเล็กครับ อินทนิลครับ สามชนิดนี้ ดอกคือกันครับ ใบก็เกือบคล้ายกันครับ ผู้ใดฮู้จักว่า ต้นนี้แม่นอิหยัง แม่นสะเหลาหรือว่าอินทนิลครับ มาเบิ่งลักษณะลำต้นครับ นี่เลยครับ ลักษณะลำต้นเขา นี่ลักษณะใบครับ ใบใหญ่ใบหนาครับ นี่ครับลำต้นเขา ต้นนี้ต้นใหญ่ครับ รอบวงกะ น่าสิร้อยห้าสิบหรือสองร้อยครับ ต้นใหญ่ ตัวนี้เป็นสะเหลา สะเหลาหรือเปล่าครับ ผู้ใดฮู้ก็ คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับ เป็นการแยก แยกชนิดของ ไม้ฝาแฝดชนิดนี้ครับ ต้นใหญ่ครับนี่ สูงไปเป็นยี่สิบเมตรครับ นี่ครับใบอ่อนเขา จะบ่คล้าย บ่คล้ายกับอินทนิลเท่าไหร่ครับ อินทนิลจะใบ ใบแหลมๆนี่ครับ อินทนิลจะเป็นไม้พุ่ม บ่สูงปานใดอาจจะสูงสิบ สิบห้าเมตร แต่ว่านี่เป็นต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่ ประมาณยี่สิบเมตร ยี่สิบห้าเมตร ใบเขานี่ ใบใหญ่ครับ สิเป็นอิหยังเนาะ สะเหลาหรือเปล่าครับ ผู้ใดฮู้ ก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับ เป็นการจำจำแนก แยกประเภทของไม้ดอก ฝาแฝดสามชนิดนี้ครับ แฝดพี่สะเหลา ตะแบกแล้วก็อินทนิลครับ ไม้สามชนิดนี้ดอกจะคือกันเลยครับใบก็คล้ายกัน ผู้ใดฮู้จักว่าต้นนี้มัน มันมีชื่อว่าจั่งใดครับ สะเหลาหรือตะแบกหรืออินทนิลครับ ผู้ใดฮู้จักก็คอมเมนต์มาบอกได้เด้อครับ นี่ฟักแก่เขา แต่ว่าเขาหล่นหมดแล้วบ่เหลือเม็ด ครับส่ำนี้ล่ะครับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำบายดีมีสุขครับ สำหรับผู้ใดที่ชื่นชอบและรักต้นไม้สวยงาม คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับว่ามันคือ ต้นอีหยังครับนี่ ดอกสวยงามเลยครับรู้สึกว่าเขาจะช่อใหญ่กว่าอินทนิลหรือเปล่า ต้นก็ต้นใหญ่ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายดีมีสุขครับ สวัสดีครับ